ทั้งหมดถูกขังอยู่ที่นี่ครับผม
ขอบใจที่ให้ความร่วมมือ
ยินดีให้ความร่วมมือ
บัฟดูซิว่าถูกห้องไหม
ครับคุณหนู ถูกห้องแล้วครับคุณหนู
งี่เง่าแล้วแกจะร้องเสียงดังทำไมอ่ะ
อ้าวน้อยนา นี่เธอมาทำอะไรที่นี่เหรอ
<laughs> เป็นคำถามที่ดีนี่มีทางไหม ที่ทำให้ฉันได้คุยกับคนข้างในได้สะดวกสะดวกอ่ะ
มีครับผมแต่อนุญาตให้คุยกับผู้ต้องหาได้แค่ห้านาทีเท่านั้นนะครับเปลี่ยนผนังเป็นโหมด บี
<laughs> แจ๋ว <laughs> อย่างนี้ค่อยคุยกันสะดวกหน่อยแต่ยังไง เรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวกับครูใหญ่อยู่ดี
งั้นเธอมาทำอะไรกันแน่
ก็มาหาเพื่อนๆนะสิ <laughs> โดยเฉพาะเพื่อนใหม่
หวัดดี คิดถึงปังปอนใช่ไหมล่ะ
เหลืออีกสามนาทีจะหมดเวลา
ฮะ ถือดียังไงมาขัดจังหวะเวลาฉันพูดอยู่ พ่อพ่อ
มีอะไรลูกน้อยหนา
เจอพวกมันแล้วจะให้ทำยังไงต่อ
ดีมากดีมาก พาพวกมันมาข้างล่างให้หมดเลยลูก
แล้วครูใหญ่ล่ะพ่อ
ถ้าเขาอยากตามมาก็ปล่อยเขา
งั้นแค่นี้นะพ่อ
<laughs> ต้องใช้เด็กล่อสักหนึ่งร้อยคนข้าก็ต้องเอาตรีศูลมาจากแกให้ได้
เด็กๆคงปลอดภัยนะ ฮะน้ำมันหุ่นบัฟกับลูกชายหัวหน้าซาเล้งนี่ ดูท่าไม่ดีเลยแฮะ
เอาละ ช่วยขนย้ายนักโทษทั้งหมดไปหน้าศูนย์บัญชาการหน่อยเด้
ทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ
ว่าไงนะ
หากไม่ใช่หมายศาลคงไม่สามารถทำตามที่ต้องการได้
นี่แก
เหลืออีกหนึ่งนาทีจะหมดเวลาสนทนาที่มีให้
มันชักจะมากไปแล้วนะพ่อมันไม่ยอมส่งเด็กๆให้หากไม่มีหมายศาลครับ
เดี๋ยวพ่อจัดการขอจากเบื้องบนให้เอง
อย่างนั้นมันก็ง่ายเกินไปสิพ่อไหนๆแผนเอก็จะสำเร็จแล้วผมขอรางวัลอย่างหนึ่งได้ไหม
รางวัลอะไรล่ะ
ผมขอทำลายไอ้หุ่นตัวนั้นด้วยได้ไหมพ่อ
ฮะ เอองั้นถือสายรอเดี๋ยวนะเออท่านครับท่านครับ
ข้าได้ยินแล้ว ลูกเจ้านี่เรื่องมากจังแต่ข้าจะยอมทำตามที่มันร้องขอ ข้าจะให้หมายศาลและยอมทำลายพวกพ้องของตัวเอง
ขอบคุณท่านมากครับผม
แต่มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่ง
ข้อแม้อะไรครับท่าน
สิ่งที่ข้าให้ข้าขอแลกกับขาของลูกเจ้าได้ไหมล่ะ
หา ไม่มีวิธีอื่นเลยหรือขอรับท่าน
<laughs> มีเพราะหากข้าไม่ได้ตรีศูลในหนึ่งชั่วโมง ลูกเจ้าก็โดนทำลายอยู่ดีเอาอย่างนี้ละกัน
อ๋อ
งั้นแลกกับแขนขวาของเจ้าก็ได้หัวหน้าสลิงว่าไง
ตกลงครับท่านอ้า
หัวหน้าซาเล้ง ข่าวด่วนครับลูกพี่ข่าวด่วนอยู่ดีๆแขนของหัวหน้าซาเล้งก็หายไปขอรับ
งั้นเหรอ
คงโดนคำสั่งทำร้ายสินะ
น้อยนาน้อยนา
ไงพ่อ
เบื้องบนพอใจมากลูกลูกจะได้ทั้งหมายสารและรางวัลเลยลูก
ดูเหมือนว่าหมายสารจะมาแล้วจะทำการเคลื่อนย้ายนักโทษให้เดี๋ยวนี้
แกโชคร้ายซะแล้วเจ้าหุ่นกระป๋อง
จะทำการเคลื่อนย้ายนักโทษตามหมายสารเลขที่สิบสอง นักโทษทุกคนจงอยู่ในความสงบ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
อ๋อ
นั่นน้อยหนานี่นา
น้อยหน่าจะทำอะไรพวกเราน่ะ น้อยหน่าอยู่ข้างนอกทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะโม โห เจ้าบิ๊ก งั้นปอนไปด้วยคนสิ ไหนว่าทำอะไรไม่ได้ไง
เด็กๆน้อยนานี่เธอจะพาเพื่อนๆไปไหน
เอาละทุกคนเงียบ
สนุกจังเลย
ฉันบอกให้เงียบไม่งั้นทุกคนจะเป็นแบบหุ่นตัวนี้นะ
เอ๋ย
ตั้งแต่นี้ไป หากใครขัดคำสั่งฉันฉันจะทำลายทิ้งให้ดู
เด็กคนนี้
อยู่นิ่งๆฉันจะขนย้ายพวกแกแล้วนะ
สนุกจริงๆ
น้อยนาทำไมเธอถึงทำแบบนี้
ถ้าผมไม่ทำแบบนี้ครอบครัวผมก็ต้องเดือดร้อนผมก็ไม่มีทางเลือกเท่าไหร่หรอก
น้อยนา
อย่างนี้นี่เองที่แท้ก็โดนหอสั่งการบังคับมาสินะ
หมดเวลาสนทนา การเคลื่อนย้ายนักโทษเสร็จสิ้น
ไปคุณปั๊บ
จะปิดเส้นทางขนย้ายในหนึ่งนาที
ลูกพี่จะเป็นยังไงบ้างนะ ฮะลูกพี่ หมายเลขสองเหตุการณ์มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมยังไม่มีขอรับ แล้วทางลูกพี่ล่ะรู้สึกว่าทางหัวหน้าซาเล้งจะโดนหอสั่งการบังคับให้ทำอะไรสักอย่าง น้อยนาพาเด็กๆจากห้องขังลงมาแล้วและมีทางเป็นไปได้สูงว่า มันอาจจะใช้เด็กๆเป็นเหยื่อล่อเพื่อจับฉัน ลูกพี่อยู่ในอันตรายรีบหนีเถอะขอรับไม่ได้ฉันไม่ได้กลัวถูกจับหรอกนะ แต่ฉันแค่อยากรู้ว่าหอสั่งการมันต้องการอะไรจากฉันกันแน่และจะทำยังไงต่อไปล่ะขอรับ <laughs> ฉันก็มีแผนของฉันน่ะ ลูกพี่เด็กๆออกมาแล้วหน่อย
รอนานไหมพ่อ
ไม่นานเลย <laughs> ทำดีมากลูก
อ้าว นั่นแขนหายไปไหนอะ
เมื่อกี้มันปวดปวดก็เลยถอดทิ้งอ่ะ
จะบ้าเหรอไม่มีอะไรดีไปกว่าแขนจริงๆหรอกนะพ่อ เอาละเริ่มแผน บี กันเถอะ
ตกลง หุ่นทุกตัวล้อมเด็กๆไว้
ว้า <laughs> มาเลย จับกันอีกแล้วเหรอ อ้าว นั่น หุ่นยนต์งกไอติมนี่นา
มันคิดจะทำอะไรน่ะใจเย็นๆหมายเลขสองรอดูอีกสักนิด
หุ่นชักจับเจ้าเด็กนั่นขึ้นมาสิ
จับหัวอีกแล้ว
ลูกพี่
ไม่สนุกเลยปล่อยนะ
รออีกสักเดี๋ยว
เจ้าลิงขาวข้ารู้ว่าเจ้าอยู่แถวๆนี้อย่าบังคับข้านะ
ปล่อยนะบอกให้
เป็นอย่างที่คิดจริงๆหมายเลขสองข้าคงต้องขอแรงเจ้าหน่อยละว่ามาเลยลูกพี่แปลงร่างเป็นร่างจริงข้าทีขอรับไปได้ หัวหน้าซาเล้งต้องการตัวเราแล้วหอสั่งการล่ะต้องการอะไรจากเรากันแน่
ถ้าไม่รีบออกมาข้าไม่รับผิดชอบชีวิตเจ้าเด็กนี่นะ
หยุดนะ ข้าออกมาแล้ว
ดี งั้นฉันก็ไม่อ้อมค้อมแล้วนะ ส่งอาวุธที่ชื่อตรีศูลออกมาให้ข้าเดี๋ยวนี้
นี้นี่เองได้ยินชัดไหมขอรับลูกพี่
ชัดแจ๋วอย่าเพิ่งให้นะจะต่อรองเรื่องเด็กๆก่อน
หัวหน้าซาเล้งข้าจะให้ตรีศูลกับเจ้าก็ได้แต่ต้องรับปากก่อนว่าเด็กๆจะปลอดภัย
<laughs> ขอผิดคนแล้วข้าไม่มีอำนาจตัดสินว่าใครจะปลอดภัยไม่ปลอดภัยหรอกนะรีบส่งตรีศูลมาเร็วๆ
งั้นก็อย่าหวังฉันไม่ให้หรอก
แกไม่เป็นห่วงชีวิตเจ้าเด็กนั่นหรือไง
บอกให้ปล่อยไงจับหัวอยู่ได้
เฮ้ยเอาไงดีอะลูกพี่
ไม่เป็นไรหมายเลขสองข้ายอมให้เจ้าเรียกตรีศูลออกมาได้แต่อย่าปล่อยตรีศูลห่างมือละ
แต่ว่าลูกพี่
เชื่อฉันและต่อรองไปเรื่อยๆนะ
ตกลงขอรับ
เร็วเข้าข้ามีเวลาไม่มากนักนะ
ปล่อยปล่อยปล่อยได้แล้ว ปล่อย
ตกลงฉันจะให้แกก็ได้ โอ้ ม
<laughs> เรียกออกมาเลย
นี่คือตรีศูลที่เจ้าต้องการ
ว้าวส่งมาเลยส่งมาเลย
อืม ตรีศูลเป็นอาวุธวิเศษเจ้าคิดว่าคนอย่างเจ้าจะถือครองได้เหรอ
อ่ะ หมายความว่าไง
ดูนี่นะ
นนี่มันอะไรกันน่ะ
อันแค่เนี้ยทำไมมันหนักจังล่ะพ่อ
นั่นน่ะสิ
เพราะมันเป็นอาวุธพิเศษของข้าจึงมีเพียงข้าคนเดียวเท่านั้นที่ใช้ได้ ถ้าเจ้าเอามันไปก็ต้องเอาตัวข้าไปด้วย
บ้าจริง
ไม่เป็นไร พามันมาหาข้าก็ได้ อาวุธที่มีพลังมหาศาลบรรจุอยู่ก็ต้องมีมวลมากเป็นธรรมดาอาวุธที่เจ้าเห็นใช้โรโบโพลิสทั้งเมืองก็ยกไม่ขึ้นหรอกนะ
ครับผม
รู้แล้วก็ปล่อยน้องชายก็ลงมาซะ
ครับ
ฮ่าฮ่าเอามือขึ้นสนิมออกจากหัวปังปอนได้แล้ว ปังปอนเบาๆไม่เป็นไรนะปังปอน ไปชิวๆไปไป
ลิงขาวถึงเรื่องจะเป็นอย่างนี้ก็อย่าคิดว่าแกจะได้เปรียบนะหากการเล่นตุกติกแล้วก็โรโบโพลิสทุกตัวก็พร้อมจะทำลายเด็กๆทุกคนทิ้งทันทีมาเจ้าลิงขาว ข้าจะพาไปหาคนที่ต้องการมัน
แจ๋วลูกพี่ขอรับ
เยี่ยมมากหมายเลขสองจากนี้ไปแล้วนะคือการต่อสู้ที่แท้จริง
น้อยหน่า คอยดูทางนี้ให้ดีนะ
ได้เลยพ่อ
ขึ้นมา ไปได้
ลูกพี่
เดี๋ยวข้าจะตามเข้าไประวังตัวด้วยนะ
ขอรับลูกพี่
เอาละหมายเลขสี่จงออกมาสวัสดีลูกพี่ อืมหมายเลขสี่รับคำสั่งขอรับจับตาดูเด็กๆทุกคนเอาไว้ให้ดีหากอยู่ในภาวะคับขันข้าอนุญาตให้อาละวาดได้เต็มที่ขอรับ ข้าจะไปดูหมายเลขสองหน่อยระวังตัวด้วยนะลูกพี่อืม
ตามมา
ข้ามาแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องปลอดเชื้อหมายเลขหนึ่ง
ห้องนี้สินะที่พลาดท่า
ขอรับ
เพื่อความปลอดภัยข้าขอรวมร่างดีกว่า
จะทำการฆ่าเชื้อด้วยสนามแม่เหล็กชีวภาพ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ เชิญหัวหน้าซาเล้งที่ห้องปลอดเชื้อหมายเลขสอง กรุณายืนตามตำแหน่ง ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ ยินดีต้อนรับสู่หอสั่งการ
ถึงแล้วสินะ นี่น่ะเหรอหอสั่งการ นี่มันห้องเปล่าชัดๆ
ทำได้ดีมากหัวหน้าซาเล้ง เวลาของเจ้าก็เดินอยู่นะ ไหนล่ะอาวุธที่ข้าต้องการ
เจ้าลิงขาววางอาวุธของเจ้าไว้ตรงนั้นเร็ว
หัวหน้าซาเล้ง และความปลอดภัยของเด็กๆล่ะ
อย่ามาต่อรองตอนนี้นะชีวิตของเด็กๆจะไม่ปลอดภัยก็เพราะแกตุกติกนั่นแหละ
ไหนๆก็จะเอาอาวุธของฉันไปแล้วฉันก็น่าจะมีสิทธิ์เรียกร้องอะไรได้บ้างเซ
แกไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรทั้งนั้น
งั้นก็ไม่มีวันหรอก แกก็ด้วยหอสั่งการ ฉันไม่มีวันให้ตรีศูนย์แกหรอกนะ
เจ้าลิงขาวมันจะมากไปแล้ว
เจ้าจะให้หรือไม่ยังไงเวลาของหัวหน้าซาเล้งก็ยังเดินอยู่
เวลาบ้าบออะไรของแกเล่า
เจ้าลิงขาว ถ้ายังไม่ยอมวางอาวุธ ฉันจะสั่งให้น้อยหน่าจัดการเด็กๆทีละคนนะ
หัวหน้าซาเล้งนี่ท่านยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าจะทำอะไรเด็กๆนะ
งั้นก็เอาอาวุธของแก วางไว้ตรงนั้นสักทีสิใกล้หมดเวลาเต็มทีแล้วนะ
เวลาอะไรของมันนะ ดูท่าเราคงต้องเสียตรีศูนย์จริงๆซะแล้วต้องทำอะไรสักอย่าง
หมายเลขสองดูแลร่างต้นไปก่อนนะข้าจะไปดูว่าคนที่อยู่หลังกำแพงนั่นเป็นใครกันแน่
ขอรับ